รถซื้อแกงจะให้แรงได้ยังไง บ้านปูนไงที่มันจะแข็งแรง บ้านปูนคอนกรีต บ้านปูนสำเร็จ มาแล้วจ้าสมเด็จโมเดิร์นโฮมสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดบ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหลังที่ถูกออกแบบและดีไซน์ให้เป็นบ้านปูน อายุการใช้งานจะยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ 50-60 ปีเลยนะครับสำหรับบ้านปูนคอนกรีตหลังนี้นะครับ เป็นบ้านปูนที่ถูกออกแบบมานะครับ โดยการเป็นโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วก็ก่อด้วยอิฐมวลเบานะครับ ก่อด้วยอิฐมวลเบา แล้วก็ฉาบปูนนะครับ หลังแรกที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและในเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ ที่จะเป็นบ้านปูนสำเร็จรูปที่ เคลื่อนย้ายได้นะครับนี่เป็นหลังเป็นหลังเราเคยเห็นแต่บ้านโครงเหล็กไม้ฝาเนาะที่จัดส่งกันทั่วประเทศกันหลายๆที่นะครับแต่ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับที่เราจะทำเป็นบ้านปูนในอนาคตนะครับที่จะจัดสร้างและส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับมาถ้าใครอยากได้นะครับมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวโพเพมามันจะสวยยังไงนะครับนี่เลยนะครับเป็นบ้านปูนที่ออกแบบให้เป็นขนาด เกือบ20 ตารางเมตรเลยนะครับขนาดตัวบ้านก็ประมาณ6เมตรคูณ3เมตรคูณ3เมตร50เลยนะครับตัวนี้ถูกออกแบบให้เป็น1ห้องนะครับ1ห้องโถงข้างในก็คือห้องนอนนั่นแหละเหมาะที่จะเอาไปทำเป็นรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศนะครับโอ้โหลองเอาไปตั้งตรงภูเขาริมทะเลในไร่ในสวนเนี่ยเหมาะเลยนะครับเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับนี่มาดู การ ออกแบบและดีไซน์สร้างนะครับก็คือผนังบ้านทั้งหมดเลยนะครับที่ทำเนี่ยก็คือเป็นผนังปูนอิฐมวลเบานะครับแต่ตัวนี้ผมดีไซน์หน่อยก็คือเราเก่งเรื่องปั้นนะครับผมก็ปั้นเป็นปูนเป็นลายก้อนหินเลยนะครับนี่ปูนลายก้อนหินเลยโอ้ยเก็บบักกอกแล้วมันเมื่อย <laughs> แล้วมันเก็บ <laughs> มันเป็นปูนนะครับปูนซีเมนต์เลยนะครับนี่ครับผมก็ออกแบบ texture ลวดลายผนังให้เป็นลายหินนะครับเป็นก้อนหินซ้อนซ้อนซ้อนกันทำให้บ้านมีความสวยงามนะครับส่วนด้านล่างนี่ก็ปูกระเบื้องสวยงามเลยลายหินอ่อนขาวๆเลยนะครับด้านบนนะครับก็ มี texture ของการเล่นปูนครับนี่เห็นไหมเป็นลายขยุกขยิกขยุกขยิกนะครับเป็นเทคนิคในการทำบ้านปูนนะครับนี่เลยบ้านปูนพวกนี้ก็จะถูกออกแบบสร้างต่อๆไปนะครับถ้ามีลูกค้ามาสั่งสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับหลังนี้ก็ 300,000 บาทเคยบอกแล้วเนาะก็ถ้าใครอยากได้ก็ add ไลน์มานะครับ 0933373859 นะครับ ก็คือแบ่งจ่าย3งวดเหมือนเดิมนะครับ40 30 30นะครับถ้าใครอยากได้ในอนาคตโอ้อนาคตฉันจะสั่งบ้านปูนเลยบ้านปูนเนี่ยน่าจะคงทนมันเย็นนะครับหน้าหนาวก็อุ่นเลยนะครับเป็นบ้านปูนที่สำคัญเลยพูดตรงๆเลยบ้านปูนพวกนี้ก่อด้วยอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาฉาบปูนนะครับกระสุนไม่ระคายเคืองเลยนะคะนี่เห็นไหม ป้องภัยแบบ น่าจะไปตั้งแถว <laughs> แถวประเทศยูเครน <laughs> ยูเครนเลยนะครับป้องกันกระสุนและระเบิดได้นะครับนี่อ่ะเดินดูรอบบ้านกันนะครับบ้านหลังนี้ก็ถูกออกแบบให้มีระเบียงหน้าบ้านเล็กๆนะครับเดินเพื่อจะเดินมาฝั่งนี้เพื่อมา มีม้านั่งด้านข้างบ้านนะครับเห็นไหมข้างบ้านก็จะมีม้านั่งยาวๆนะครับเดินขึ้นมานะครับม้านั่งยาวๆเลยนะครับปูกระเบื้องให้เสร็จสับเลยตรงนี้เอาไว้นั่งเล่นนะครับคอยสาวคอยเมียคอยผัวนะครับนี่ชิวๆได้เลยนะครับผนังเห็นไหมครับที่เป็นลายๆขาวๆเนี่ยครับก็ทำจากปูนซีเมนต์หมดเลยนะครับเขาเรียกว่าเทคนิคในการ ทำผนังปูนให้มี texture นะครับนี่ texture นี่ครับนี่เขาจะเป็นปูนซีเมนต์นี่ครับเข้าไปดูใกล้ๆครับนี่ครับเป็นลายผนังปูนนะครับ นี่นะครับที่ตะเบียออกแบบและดีไซน์เองนะครับนี่เลยครั้งแรกในเมืองไทยที่เกิดขึ้นนะครับบ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปที่เคลื่อนย้ายได้นะครับนี่เห็นไหมผนังเขาก็จะเป็นปูนซีเมนต์ทำเป็นลวดลายนะครับทำเป็น texture นะครับด้านบนก็เหมือนกันครับด้านบนเพดานก็เป็นปูนซีเมนต์นะครับนี่นะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับสวยๆเลยครับ นี่นะครับสวัสดีครับพี่มาลัย สวัสดีคุณทุกๆคนเลยนะครับนี่เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับโพเพมาอยากให้ดูตอนกลางคืนโคตรสวยเลยนะครับพี่มาลัยนะครับสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่มาดูด้านหลังเขาครับด้านหลังหลังเขาก็นี่เลยครับก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนนะครับนี่ฉาบปูนหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับโอ้โหหลังนี้ผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยหนักกว่าบ้านสำเร็จรูปที่เราสร้างด้วยซ้ำไปกับไซส์ S นะครับน้ำหนักเนี่ยอย่างน้อยต้องมี15 ตันเลยนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักเยอะเลยนะครับขาเสาบ้านผมก็จะทำให้มันเป็นอยู่ที่30 เซนเลยขาเสาบ้านก็เลยต้องเยอะๆหน่อยเพราะต้องรับน้ำหนักของปูนซีเมนต์นะครับนี่เห็นไหมเนี่ย texture ของผนังด้านหลังบ้านก็สวยเลยครับเนี่ยเป็นปูนซีเมนต์หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมเป็น texture ที่ตะเบียทำลวดลายให้มันมีความแตกต่างจากผนังเรียบๆนะครับเนี่ยเป็น texture ของตัวบ้านนะครับนี่ โอ้สวยเลยอันนี้เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับนี่แต่ปกติแล้วบ้านหลังนี้ข้างบนผมเทพื้นคอนกรีตนะครับแต่ว่ากัน เพื่อจะให้มันอยู่ได้นานก็ใส่หลังคาเพิ่มเข้าไปนะครับด้านบนก็จะมีหลังคาน้ำไหลตกนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เลยครับนี่ power jump ก็อยู่หลังบ้านเลยนะครับนี่เป็นบ้านปูนคอนกรีตเลยนะครับตั้งหลังเลยนี่ครับหนักเอาการ อยู่คงทน ส่งทั่วไทยนะครับนี่นะครับนี่ ลมแรงอากาศหนาวนะครับนี่สวยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น texture ของปูนซีเมนต์นะครับเห็นไหมอันนี้ปูนซีเมนต์นะครับนี่ก็ตะเบียก็พยายามจะทำลวดลายนะครับเพราะว่าบ้านปูนเนี่ยผนังเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำ texture หรือปั้นแต่งได้นะครับนี่ก็อยากให้มันมีความแตกต่างสวยงามนะครับนี่คือผนังของเขานะครับนี่นะนี่นะครับต่อไปในอนาคตอาจจะทำเป็นแบบบ้าน12ราศีเนาะ ปั้นเป็นรูปสมมุติราศี ราศีอะไรล่ะราศีมังกรก็ปั้นเป็นหัวมังกรโผล่มาหรือลัดรอบบ้านหรือสายมูนะครับผมเคยคิดนะว่าจะทำเป็นบ้านปูนเนี่ยครับแต่ปั้นเป็นรูปพญานาคโผล่หัวข้างบนเนี่ยก็ได้ครับในอนาคตก็ คือมันสามารถปั้นแต่งได้เห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยตะเบียทำเองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือเราเก่งด้านศิลปะในการปั้นนะครับผมก็ปั้นปูนเลยครับเนี่ยอันนี้ปูนนะครับเนี่ยปั้นปูนให้มันเป็นลายหินนะครับมี texture เห็นไหมครับมันจะมีนูนต่ำขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมความสวยงามของเขาเนี่ยเป็นหินเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะทำบ้านปูนในอนาคตได้ให้มันเป็นลายหินกาบลาย ลายหินผาภูเขาทำได้หมดเลยนะครับนี่นะครับดูติดตามผลงานตะเบียนั่นคือแนวไอเดียนะครับที่จะสร้างบ้านปูนพวกนี้ให้มีความสวยงามนะครับแล้วก็คงทนถาวรอยู่ได้ยาวนานเลยก็คือความเชื่อของคนทั่วไปหรือของคนที่มีอายุหน่อยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรแข็งแรงเท่าบ้านปูนผมก็เลยเกิดไอเดียตัวนี้ขึ้นมาให้มันกลายเป็นบ้านปูนสำเร็จรูปบ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับนี่สวยเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่า built-in ตกแต่งยังไงนี่ตัวนี้ก็เสร็จแล้วแต่จะเอาไว้ไลฟ์สดพรุ่งนี้สวยไหมสวยไหมครับนี่นะครับเห็นไหมมันโค้งเว้าได้เห็นไหมปูนมันสามารถแต่งให้โค้งเว้า texture ได้เห็นไหมสวยเลยใช่ไหมครับนี่น่าจะเอาไปอยู่เมืองนอกเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับนี่คือการตอบโจทย์ปฏิวัติในการที่สร้างบ้านที่เคลื่อนย้ายได้นะครับเคลื่อนย้ายหมายถึงว่าเอาขึ้นรถแล้วไปส่งลูกค้าได้ทั่วประเทศไทยนะครับนี่นะครับเราเกิดขึ้นครั้งแรกในเอเชียคนอื่นที่เขาเห็น แถวเอเชียหรือในโลกใบนี้เนี่ยก็คือเขาก็จะได้เห็นว่าโอ้ประเทศไทยอ่ะมีบ้านปูนสำเร็จรูปที่สามารถทำได้นะครับนี่เห็นไหมแต่เดี๋ยวนี้ก็คือถ้าเราจะสั่งไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL เราก็สามารถที่จะสร้างบ้านเป็นผนังปูนเป็นก่ออิฐมวลเบาได้เลยนะครับนี่นะครับแบบ ล้ำมากใหม่ตลอดขอบคุณมากครับคุณอิทธิพันธ์นะครับนี่เห็นไหม บ้านปูนสำเร็จรูปนะครับอ่ะเข้าไปดูข้างในว่าตะเบีย built-in ตกแต่งได้สวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับบ้านปูนสำเร็จรูปหลังนี้นะครับนี่อันนี้ก็ออกแบบเห็นไหม texture เขาผมก็จะพยายามดีไซน์ให้มันเป็นเว้ามานี่ปั๊บเป็นทางเดินนะครับด้านบนก็เหมือนกันนะครับนี่เว้ามานี่แล้วก็โค้ง built-in ตกแต่งด้วยกระเบื้องตัวนี้นะครับแล้วก็ลวดลายของตัวดีไซน์ของเขานะครับเกิดไอเดียหลายๆอย่างที่จะสอดแทรกเข้าไปในบ้านได้นะครับคือบ้านเนี่ยผมไม่อยากให้มันมีความหมายแค่อยู่อาศัย อยากให้มันมีความแข็งแรงอยู่อาศัยได้แล้วก็แข็งแรงทนทานและที่สำคัญเลยต้องสวยอะ เราก็ต้องสวยด้วยต้องสวยด้วยไม่ใช่ว่าไม่สวยทำที่ไหนแบบ พูดตรงๆเลยถ้าเราได้สักหลังหนึ่งไปตั้งเนี่ยอวดอ้างคนได้เลยนะครับสำหรับบ้านปูนสำเร็จรูปตัวนี้20 เกือบตารางเมตรนะครับนี่ราคา 300,000 บาทถูกๆเองนะครับคุ้มค่าไหมใช้งานไปเลย50 ปีถึง60 ปีเลยนะครับเนี่ยอยู่จนแก่เลยนะคะถามว่าคุ้มค่าไหมมันก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วบ้านปูนพวกนี้ทุกหลังเลยครับผมก็จะมีตัวระเบียงนี่ครับนี่ทางเดินขึ้นนะครับนี่ก็เป็น เหมือนพูดถึงก็คือระเบียงบันไดนะครับเป็นบันไดกว้างๆนะครับนี่เห็นไหม2 เมตรนะครับคูณ1 เมตรนะครับก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยครับก็เราก็จะได้เนี่ยวางหน้าบ้านแล้วก็เดินขึ้นนะครับประมาณนี้อ่ะเข้าไปดูด้านในกันนะครับด้านในว่าตะเบีย บอกตรงๆเลยบ้านหลังนี้ตะเบียลงมือทำเองหมดเลยนะครับเนี่ยส่วนมากตะเบียต้องทำเองหมดแม้แต่ปั้นปูนพวกนี้นะครับปั้นปูนปั้นเป็นลายหินอย่างเงี้ยครับตะเบียก็ปั้นเองนะครับนี่ด้านในตะเบียก็ built-in ตกแต่งเองเลยครับทำเอง ทำเองซะเป็นส่วนใหญ่เกือบ ใช้ลูกน้องเนี่ยก็ตะเบียทำเองก็ประมาณ 70% เลยแหละประมาณอีก 30% ก็จะเป็นงานแบบหลักๆให้ลูกน้องช่วยทำประมาณนี้ ส่วนด้านในนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆบางคนจะถามเนาะ เขาจะไม่เข้าใจนะครับว่าบ้านหลังหนึ่งมีห้องครัวไหมมีห้องรับแขกไหม มีห้องโถงไหมมีห้องกี่ห้องนอนอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่เข้าใจกันนะครับแต่เนี่ยเขาคือเราทำเป็นแบบลักษณะเหมือนรีสอร์ทนั่นแหละครับเหมือนบ้านหลังเดียวแล้วครับไปอยู่คนเดียวอยู่2คนนะครับหรือเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับก็จะเหมาะเลยนะครับนี่เห็นไหมก็เอาเตียงเข้าไปใส่แล้วก็นอนแล้วก็สั่งไปทำเป็นรีสอร์ทนี่คุ้มเลยนะครับรีสอร์ทเนี่ยเราจะได้บ้านที่มีความแข็งแรงนะครับจะแตกต่างกันกับที่จีนเขาทำเป็นไฟเบอร์กราฟไฟเบอร์กราฟเนี่ยเขาก็จะมีอายุการใช้งานก็คือคุณเคยเห็นเครื่องเล่นแบบตะลูดชิงช้าที่เป็นพลาสติกหรือไฟเบอร์กราฟที่ทำไหมครับ ที่ตามสนามเด็กเล่นน่ะก็คือถ้ามันโดนแดดเยอะๆเนาะหลายปีมันก็จะกรอบนะครับแต่พวกนี้เป็นปูนซีเมนต์คุณก็รู้ว่าปูนซีเมนต์ท้าแดดท้ามาดึตยูเลยนะครับไปเข้าไปดูกันโอ้ยโคมไฟก็สวยครับหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวโพเพมามันก็จะสวยครับไปเข้าไปดูด้านในกันนะครับด้านในก็ปูด้วยกระเบื้องทั้งหลังเลยนะครับนี่ดูตะเบีย built-in เองนะครับเนี่ยทำเองเลยสวยไหมสวยไหมโอ้ยการใส่ใจในการดีไซน์เนี่ยครับนี่มาดูฝ้าเพดานสิดูการ built-in ภายในสีสวยมากเลยจะเป็นห้องใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับนี่นะครับวางตรงวางเตียงได้สบายเลยนะครับพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องนะครับนี่ลายหินอ่อนตะเบียชอบลายหินอ่อนสีขาวๆมันดูสะอาดตาดีนะครับนี่เลยนะครับนี่เห็นไหมสวยปะนี่สวยปะ นี่ built-in ผนังโอ้โหตรงเนี้ยตะเบียก็ทำเองหมดเลยนะครับตรงเนี้ย ที่ผมดีไซน์ให้อยากให้คนเนี่ยเอาเตียงหัวเตียงมาใส่ตรงนี้ไงเอาเตียงมาวางตรงนี้หัวเตียงเป็นฉากหัวเตียงได้เลยครับตรงนี้ครับแล้วก็ตะเบียก็เลยไปซื้อ นี่เลยนะมานี่เลยนะครับสวยเลยนะครับโอ้โห นะครับนี่นะครับนี่หินอ่อนเลยนะครับลายสีทองดำทองเลยนะครับเนี่ยก็เป็นฉากนะครับทำเป็นฉากนั่นคือความคิดในแนวดีไซน์นะครับทำเป็นฉากกั้นแล้วก็วิ่งโค้งวิ่งคิ้วนะครับด้านบนก็สวยเลยนะครับนี่นะครับอันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นมุมของห้องน้ำทำเป็นหกเหลี่ยมนะครับนี่นะครับมุมของห้องน้ำแล้วตรงนู้นทางเข้ามาเราก็จะเป็นเห็นไหมก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีตู้กระจกให้ด้วยนี่เอาไว้ส่องหน้านะครับปะแป้งนะคะนี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับหนึ่งบานแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับนี่ก็เหมาะที่จะเอาไปอยู่อาศัยเลยนะครับนี่แล้วก็เอาไปทำเป็นรีสอร์ทนะครับบ้านพักตากอากาศนะครับผมว่าน่าจะมีคนเข้าไปพักเยอะเลยครับเพราะว่าบ้านเขาสวยนะครับนี่ข้างบนก็ฝ้าเพดานก็เป็นลายไม้นะครับนี่เห็นไหมสวยเลยนะครับนี่ด้านเนี่ยส่วนข้างล่างก็กระเบื้องจ้าๆเลยก็มีกระเบื้องสอดแทรกของหลักการเดิมก็คือกระเบื้องกันเปื้อนนะครับรอบห้องเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับสวยงามอลามแท้แลตะลึงอีกแล้วจ้านะครับตรงนี้ก็บอกแล้วว่าผมทำเป็นเอาไว้ เอาเตียงใส่เนาะเตียงใส่ก็หัวเตียงก็ประมาณนี้ครับเตียงไม่ต้องมีตัวอะไรล่ะตัวพนักพิงหัวเตียงเนาะทำเป็นเตียงแบบเรียบๆโล่งๆนะครับมันก็จะทำให้การวางเตียงเนี่ยห้องก็จะสวยขึ้นนะครับเหมาะเลยนะครับนี่นะครับนี่คืองานดีไซน์นะครับดีไซน์ตะเบียใส่เต็มที่นะครับไม่คิดว่ามันจะเกินงบ 300,000 บาทตะเบียก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ส่วนห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับห้องน้ำก็นึกได้ว่าเราอยากทำหัวเหลี่ยมตรงนี้ให้มันเป็นคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าเสาโรมันนะครับก็เลยกลายเป็นหักมุมอย่างนี้นะครับทำให้ห้องน้ำไม่กินเนื้อที่นะครับเป็นห้องน้ำก็นี่ไงครับเราจะเห็นการตัดของพื้นที่ครับแล้วก็มาตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ครับอันนี้ตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าก็ดีไซน์เป็นลายกระเบื้องใส่ตรง บานตู้เลยนะครับนี่ก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้านในนะครับนี่ตู้เสื้อผ้าด้านในไว้เก็บของไว้ห้อยเสื้อผ้านะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกระจกส่องหน้านะครับแล้วก็ไว้เก็บของด้านล่างไว้ลงเท้าได้นะครับนี่ครับก็มีตู้เสื้อผ้าให้ข้างในเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับมาดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำก็ออกแบบได้แบบลงตัวเหมาะเจาะเลยนะครับนี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ใช้งานได้เลยนะครับห้องน้ำก็สวยเลยนะครับปูกระเบื้องจะสุดฝ้าเพดานอีกแล้วครับท่านนะครับก็จะมี สุขภัณฑ์นะครับอ่างล้างหน้าคนหล่อคนสวยตรงมุมนี้ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำนะครับนี่ด้วย อะไรฝักบัวแชงกรีล่านะคะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะก๊อกวาล์วเปิดน้ำพัดลมดูดอากาศนะคะนี่เปิดกันนะ นี่นะครับแล้วก็ เก้าอี้สวรรค์ก็จะอยู่มุมนี้นะครับก็ใช้งานได้บร่ำบเรือกเลยนะครับในพื้นที่นะครับที่สามารถที่จะไปใช้งานได้อยากได้ค่ะแต่ยังไม่มีที่ค่ะ หาที่ค่ะ หาที่ค่ะ เอาไปลงที่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็ครั้งนี้ผมก็ลองดีไซน์เป็นแต่ก่อนมันจะมีบานกระทุ่งนะผมก็เลยลองดีไซน์ให้มันเป็นบานเลื่อน เขาเรียกว่า หน้าต่างบานเลื่อนด้านบนนะครับเป็นกระจกขุ่นนะครับ นี่เอาไว้ระบายอากาศ ขนาดผม ยืนอยู่ตรงนี้หัวผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มองไม่เห็นเวลาอาบน้ำแน่นอนค่ะ นอกจากส่องมาจากดาวพลูโตนะคะถึงจะเห็นคนอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็นลองทำเป็นบานเลื่อนใหญ่ๆ เพื่อระบายอากาศนะครับ นี่เห็นไหมล็อกได้นะครับ นี่สวยเลยนะครับ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องจนสุดฝ้าเพดานเหมือนเดิมนะครับ นี่โอ้โห ที่อาบน้ำน่ารักน่าขยุกขยิเลยนะครับนี่นะครับ ก็อุปกรณ์ครบเซตในห้องน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำก็พยายามจะออกแบบให้สวย อันเนี้ยเลือกกระเบื้องลายตัวเองชอบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แต่ตอนอิตาเบียทำเนาะทำยังไม่เสร็จนะ มีลูกค้าสองหลังเนี่ยเป็นคุณยายกับลูกชายเข้ามาดูนะครับ แกเห็นแล้วแกไม่เคยเห็น แกมาดูเฉยๆ แกซื้อเลยครับ หลังนี้ผมขายไปแล้วนะครับ หลังนี้กับหลังที่สองขายไปแล้ว ตั้งแต่ยังไม่เสร็จแล้วเสร็จนะครับ เพราะว่า เขาเห็นเนาะเขาไม่เคยเขาไปเห็นแต่บ้านน็อกดาวน์นะครับ บ้านที่แบบเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ เหมือนบ้านที่ผมสร้างเป็นบ้านสำเร็จรูปแต่บ้านปูนเขาไม่เคยเห็นนะครับเขาก็เลยเห็นทีเดียวประทับใจเลยนะครับ ซื้อเลยนะครับ ก็ซื้อเลยหลังละ300,000 บาทนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่แต่ผมดูแล้วเนี่ยงบประมาณในการสร้างเกิน300,000อีกแล้วครับท่าน แต่ถ้าใครอยากได้ add ไลน์มานะครับ สั่งได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สั่งได้เลยนะครับ แบ่งจ่าย3งวดนะครับ พูดง่ายๆ300,000ก็งวดละแสนงวดละแสนงวดละแสนนั่นแหละครับทำสัญญาก็100,000งวด2ก็100,000งวด3ก็100,000ก็แค่นั้นแหละครับ จบ300,000เลย ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ย ก็คือบ้านเนี่ยก็คือราคาบ้านเท่ากันทั่วประเทศเลยนะครับค่าจัดส่งต่างหากนะครับใกล้ๆไม่เหมือนกันไง บางคนเนี่ยโอ้คุณเบียร์อยากได้อยู่ขอนแก่นโอ้คุณเบียร์อยากได้ อยู่ที่ชลบุรีอย่างเงี้ยเห็นไหมราคาบ้านเท่ากันนะครับ300,000 บาทแต่แตกต่างกันตรงที่ค่าจัดส่งแค่นั้นขนส่งนะครับ นี่นะครับอยากได้บ้านดีๆ ที่มีอายุการใช้งานยาวนานก็จัดได้เลยนะครับดีตะเบียก็จะมีดีไซน์หลังต่อไปนะครับ นี่นะครับ พยายามก็อยากทำบ้านแบบดีไซน์และออกแบบเองอย่างนี้ครับ มันทำให้เราสนุกสนานนะครับ ตรงนี้หน้าบ้านเห็นไหมแม้จะปิดไฟเราก็จะมีผมก็ใช้บล็อกแก้วเห็นไหมสองบล็อกคู่นะครับเนี่ยแล้วก็ฝั่งทางนู้นทำให้เกิดแสงสว่างด้านนอกเข้ามาภายในตัวบ้าน เพิ่มได้อีก ลูกค้าก็สามารถที่จะไปติดมุ้งไม่ใช่ <laughs> ติดผ้าม่านนะครับ ติดผ้าม่านหน้าต่างสองบานหน้าบ้าน แล้วก็ด้านข้างบ้านเห็นไหมก็ติดผ้าม่านแล้วก็ติดผ้าม่านตรง ประตูบานเลื่อนทางเข้ามานะครับ นี่เอาไปทำรีสอร์ทเลยนะครับทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศได้เลยนะคะหรือทำเป็นบ้านเช่าในภูมิลำเนาของเราได้เลยนะครั สวยงามอารามแท้แร่ตะรึงบ้านปูนสำเร็จรูปโอ้ผมเนี่ยใช้เวลา ปั้นเนี่ยน่าจะประมาณ2 อาทิตย์นะเนี่ยเดี๋ยวผมปั้นเองหมดเลยนะครับนี่มีขั้นตอนในการทำเดี๋ยวจะลงเป็นสตอรี่ให้ดูก็แล้วกันนะครับฝากไปด้วยนะครับบ้านปูนสำเร็จรูปนะครับ add ไลน์มาเลยหรือโทรมาที่ออฟฟิศได้เลยนะครับ 043840646 นะครับ เราอยากได้อะไรที่มันคุ้มค่า ผมแนะนำบ้านปูนเลยครับ50 ปีถึง60 ปีใช้งานเข้าไปเลยนะครับเนี่ยแข็งแรงทนทานอยู่ยาวนานค้ำโลกเลยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเงิน 300,000 มันคุ้มไหมกับ50 ปีอ่ะกับ60 ปีนะโคตรคุ้มเลยนะครับนี่นะครับพรุ่งนี้ก็จะไหลหลังนี้ครับ <laughs> คนละท่อนกันนะครับคนละตอนกันก็แล้วกันนะครับนี่อันนี้ก็สวยครับอีกดีไซน์หนึ่งที่ตะเบียอยากนำเสนอเห็นไหมโพเพมาก็สวยเลยนะครับนี่สวยงามอลามแท้เลยนะครับนี่โพเพมานะครับนี่นะครับนี่ฝากไปด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมตัวนี้ก็สวยเลยนะจ๊ะเธอเพราะอะไรเพราะ ดูดิ ปูนซีเมนต์เนี่ยมันสามารถเนี่ยฉาบปูนให้มันโค้งเว้าได้เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ทะลุระเบียงเข้าออกเข้าหากันนะครับนี่ไปนู่นเลยนะครับนี่เนี่ย เชื่อมรู้เชื่อมองดูข้างในก่อนนะคะเนี่ยมองดูข้างในก่อนสวยเหมือนกันนะคะข้างในก็สวยเหมือนกันนะคะแต่อุบไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยดู <laughs> พรุ่งนี้ค่อยดูกันนะคะนี่นะครับนี่ทำไมแล้วก็ ตัวเนี้ยเขาก็จะโค้งเว้าอันนี้ก็มีโค้งเว้าเหมือนกันนะครับโค้งเว้าหลังนี้ก็มีโค้งเว้าหลังนี้ก็มีโค้งเว้าครับนี่นะครับเนี่ยโค้งเว้าสวยเลยนะครับนี่น่าจะเอาไปไว้ตามหมู่เกาะ <laughs> นะครับน่าจะเป็นบ้านพักที่คนจะแย่งกันอยู่เลยนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับวันนี้คนเข้ามาดูน้อยจังเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคนเข้ามาดู ในตอนท้ายไลฟ์สดนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับบ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดหลังนี้ต่อนะครับนี่ได้ ดูกันเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีปิดท้ายสิ้นปีนี้ไลฟ์สดบ้านไซนู่นครับบ้านไซ เอสพิเศษนะครับ 300,000 กว่าบาทนะครับมีดาดฟ้านะครับนี่นะครับสวัสดีครับคุณฉัตรนะครับ นี่นะครับตั้งใจทำงานครับคุณฉัตร ทำไป นะครับหน้าที่ของเราทำเพื่อลูกค้าทุกหลังเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะไลฟ์สดปิดจ็อบของปีนี้ครับ5หลังด้วยกันนะครับเนี่ยมี5หลังด้วยกันเลยนะครับนี่5หลังเลยมีหลังแรกหลัง2หลัง3 3หลังนี่อยู่ด้านหน้าอีก2หลังก็อยู่ข้างในนู่นครับเนี่ยจะเสร็จแล้วครับก็จะได้ไลฟ์สดครับนี่เห็นไหม นี่นะครับนี่ สวยเลือดเสมอเป็กเลยนะครับนี่นะครับอ่ะนู่นโอ้สวยจังเลยสองหลังเนี้ยสวยจังเลย บ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปสวยจังเลยนู่น นวัตกรรมใหม่นะครับ นี่ไม่ใช่ว่าจะไปก่ออิฐใส่ตัวบ้านแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ ต้องล็อกอิฐบล็อกนะครับล็อกอิฐบล็อกเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในวันพรุ่งนี้ว่าอิฐบล็อกแต่ละก้อนโดนล็อกยังไงนะครับโดนล็อกยังไง แล้วก็ฉาบปูนบ้านมันถึงจะอยู่ได้ หรือจะยกย้ายได้ ถ้าคิดตามภาษาชาวบ้านอุ้ยทำเป็นบ้านปูนยกขึ้นมันไม่แตกหมดเหรอนั่นยังไงครับ มันก็จะมีหลักการในการคิดค้นของตะเบียเองของสมเด็จโมเดิร์นโฮมเองนะครับ นี่สวยเลยโพเพมานะครับ นี่สวยจริงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้คนมาสั่งเยอะๆครับ คุณชาดก็จะได้ ปังๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ภายใน สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ ประมาณนี้ก็เราพยายามจะคิดค้นอะไรที่มันคุ้มค่าที่สุดให้กับลูกค้ากับในราคาที่ น่าจ่ายนะครับ ประมาณนี้ผมว่ามันก็คุ้มค่านะครับสำหรับบ้านปูนพวกนี้นะครับ เห็นไหมก็โผเพมาเราเอาไปทำเป็นรีสอร์ทบ้านเช่าได้สบายเลยนะครับ หรือเอาไปอยู่อาศัยนะครับ เอาไปอยู่ แถว ไร่ปลายนาหรือพื้นที่ที่เราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย ปีหนึ่งไปครั้งหนึ่งปีหนึ่งไปสองครั้งสามครั้งไปพัก คุณไม่ต้องกลัวปลวกเลยครับทีเนี้ย <laughs> ปลวกไม่ขึ้นบ้านครับปลวกปูนปลวกกินปูนไม่ได้ครับ นี่นะครับนี่สวัสดีครับพี่บัญชาบ้านที่วันนี้ก็เริ่มระงำระงุมกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับนี่นะครับ โอ้บ้านปูนนะครับ สวยเลยนะครับ300,000 บาทนะครับ นี่20 ตารางเมตรนะครับ20 ตารางเมตรนะครับ รวมที่มันยื่นออกมาระเบียงด้านข้างนะครับ นี่ก็สวยเลยนะครับ ฝากไปด้วย เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะได้ดูกันนะครับ บ้านตัวนี้ยังไม่พาเข้าไปดูข้างในนะครับ ดูแต่ตัวบ้านก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดหลังนี้ต่อนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปของแบรนด์สมเด็จโมเดิร์นโฮมสั่งทำได้นะครับ สั่งทำได้เลยนะครับ นี่นะครับ สั่งทำเท่านั้นนะครับ <laughs> สั่งทำเท่านั้นครับ แบ่งจ่าย3งวดงวดละแสนงวดละแสนก็จบครับประมาณนี้ถ้าใครอยากได้ก็ add ไลน์มาโทรมานะครับ โทรมา add ไลน์ add ไลน์ก็เบอร์เก่าเลยนะครับ 0933373859 นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับออฟฟิศของเราก็ 043840646 นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านปูนคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูหลังนี้จะพายนโฉมภายในตัวบ้านนะครับ นี่นะครับ บ๊ายบาย